ไม่ยื่นประวัติรักษาระวังโดนตุกติกนะครับคุณพ่อคุณแม่สวัสดีครับผมมิสเตอร์อาร์ตนะครับผมวันนี้นะครับผมมาประเด็นซีเรียสอีกแล้วนะฮะประเด็นนี้ครับผม จะเกิดขึ้นนะครับผมกับน้องที่มีประวัติทุกๆคนนะฮะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ครับ ถ้ามีประวัติแล้วต้องยื่นประวัติด้วยเสมอๆนะครับผมการขอประวัติการรักษานะครับผมจะมีเรียกชื่อเรียกมันจะยาวค่อนข้างยาวเนาะจะเรียกว่าขอประวัติการรักษาผู้ป่วยนอกผู้ป่วยใน โรงพยาบาลนะครับผมตั้งแต่แรกคลอดจนถึงปัจจุบัน นะฮะ อีกรอบไหมครับผม อีกรอบก็จะไม่เหมือนเดิมนะฮะเพราะมันจะยาวนะครับขอประวัติการรักษาผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในครับของโรงพยาบาลตั้งแต่แรกคลอดจนถึงปัจจุบันนะฮะต้องยื่นอันนี้เสมอนะครับผมทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกด้วยเพราะว่าอะไรครับผมเพราะว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ยื่นแล้ววันที่เคลมจริงๆครับผม ระบบมันโชว์ประวัติการรักษาของน้องมาคุณพ่อคุณแม่อาจจะโดนตุกติกตุกติกเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าบริษัทอยากตุกติกนะครับบริษัทจะมองว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับผมไม่แถลงเข้าไปหรือว่าโกหกบริษัทประกันนะครับผมทำให้การเคลมครั้งนั้นอาจจะมีปัญหาหรือไม่ได้เคลมนะครับผมไม่ได้เคลมอันนี้เป็นประเด็นที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นประเด็นที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะไม่ได้ อยากโกหกนะฮะหรือบางทีตัวแทนก็บอกว่าปล่อยไปเถอะอะไรเงี้ยน้องป่วยแค่นิดนิดหน่อยไม่ต้องแถลง นะฮะถ้าตัวแทนมืออาชีพเขาจะต้องแถลงและก็ขอประวัติการรักษาของน้องนะครับผมประวัติอะไรนะครับผมขอประวัติการรักษาผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในของโรงพยาบาลตั้งแต่แรกคลอดจนถึงปัจจุบันอันนี้ครับผมสำคัญมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีลูกนะครับผมน้องที่เคยป่วยมาก่อนจะต้องยื่นประวัติไหมครับ ต้องยื่นประวัตินะครับผมอันนี้จำไว้เลยนะครับเป็น best practice เลยนะครับเป็นข้อควรปฏิบัติอย่างยิ่งอย่างยิ่งอย่างยิ่งเลยนะเพราะว่าเพื่อผลประโยชน์ของคุณพ่อคุณแม่เองนะผมและน้องจะได้รับการดูแลอย่าง VIP เต็มวงเงินประกันที่ได้ซื้อไปนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมยื่นนะครับผมแต่ในกรณีที่น้อง คลีนมากๆไม่เคยเจ็บป่วยต้องยื่นไหมครับไม่ต้องยื่นนะครับผมอันนี้แหละครับเป็นข้อดีของน้องที่ไม่เคยป่วยมาก่อนและทำประกันก็จะมีความสะดวกสบายในการสมัครนะครับผมโอเคคลิปนี้สั้นๆครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมและก็อย่าลืมนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกป่วยนะครับผมยื่นประวัติทุกครั้งนะจ๊ะแล้วจะหาว่ามิสเตอร์อาร์ตไม่เตือนนะครับผมโอเคแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมไปก่อนครับผม ผมมิสเตอร์อาร์ตนะครับผมยินดีที่ได้ดูแลทุกท่านครับสวัสดีครับ